Costco เนี่ยนะครับเป็นยักษ์ใหญ่ค้าปลีกที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดี แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้มหาศาลขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลย โดยดูข้อมูลจากรายงานประจำปี 2024 ของเขาโดยตรงเลยครับ โห 320,000 ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าตลาดของ Costco นะครับ มันเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากเลยใช่ไหมครับ คำถามคือธุรกิจที่ดูเหมือนเป็นแค่โกดังขายของส่งเนี่ยทำยังไงถึงมีมูลค่าได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยเนี่ย เรามาเริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุด นั่นก็คือตัวเลขทางการเงินของเขากันก่อนเลย ดูตารางนี้สิครับ จะเห็นเลยว่าตัวเลขมันไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ ทั้งยอดขายสุทธิ ทั้งกำไรสุทธิ โตขึ้นทุกปี ย้ำว่าทุกปีตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเลย คือมันเป็นการเติบโตที่ต่อเนื่องแล้วก็แข็งแกร่งมากจริง ๆ ซึ่งมันก็ทำให้เรายิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่นะครับว่าเขาทำได้ยังไง และคำตอบของคำถามเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้เลยครับ ความลับมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ระบบสมาชิกนี่แหละครับ คือมันเป็นเหมือนเครื่องจักรทำเงินที่แท้จริงของ Costco เลยครับ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ Costco แตกต่างจากร้านค้าปลีกอื่นแบบคนละเรื่องเลย คือถ้าร้านอื่นเนี่ยเขาก็อยากจะทำกำไรจากของที่ขายให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ แต่ Costco ไม่ใช่ครับ เป้าหมายหลักของเขาคือการทำกำไรจากค่าสมาชิกต่างหาก แล้วโมเดลนี้มันได้ผลแค่ไหน ดูตัวเลขนี้ครับ 90.5%นี่คืออัตราที่คนทั่วโลกยอมจ่ายเงินเพื่อต่ออายุสมาชิกกับ Costco นะครับ ลองคิดดูเล่น ๆ นะครับ ว่ามีธุรกิจไหนบ้างที่ลูกค้าจะยอมจ่ายเงินทุกปี เพื่อขอเป็นลูกค้าต่อไปได้เหนียวแน่นขนาดนี้ และไม่ใช่แค่ลูกค้าเก่ายอมอยู่นะครับ ลูกค้าใหม่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ด้วย ดูสิครับ จาก 65 ล้านคนในปี 2022 เผลอแป๊บเดียวแค่ 2 ปี กลายเป็น 76 ล้านคนแล้ว คือฐานสมาชิกนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ ที่คอยปั๊มเงินให้บริษัทเลย ทีนี้ในบรรดาสมาชิกทั้งหมดเนี่ยมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่พิเศษหน่อยเขาเรียกว่า สมาชิก Executive คือเป็นสมาชิกระดับพรีเมียมนั่นแหละครับ คนกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้เยอะที่สุดนะ แต่เชื่อไหมครับว่ายอดขายเกือบ 75%หรือ 3 ใน 4 ของทั้งหมด มาจากคนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเลย ไอ้นี้สรุปให้เห็นภาพง่ายๆเลยครับ คือถ้าเปรียบเป็นเกมเนี่ยร้านค้าปลีกทั่วไปกับ Costco เนี่ยคือเล่นกันคนละเกมเลยครับ ฝั่งหนึ่งเน้นทำกำไรจากของที่ขาย อีกฝั่งหนึ่งเน้นทำกำไรจากค่าสมาชิก แล้วก็ขายของถูกๆ เพื่อดึงให้คนมาสมัครสมาชิก มันคนละแนวคิดกันเลย เอาละพอเราเข้าใจโมเดลธุรกิจที่ไม่เหมือนใครของเขาแล้ว ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าว่า แล้วในอนาคตล่ะ Costco เขามีแผนจะเติบโตต่อไปยังไง มีเครื่องยนต์ตัวไหนที่จะขับเคลื่อนบริษัทไปข้างหน้าบ้าง ในรายงานประจำปีเนี่ยเขาชี้เป้ามาชัดๆเลยครับว่ามี 3 เครื่องยนต์หลักที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโต ซึ่งแต่ละตัวก็น่าสนใจมากๆเลยครับ ใครที่เคยไป Costco จะต้องรู้จักแบรนด์นี้ Kirkland Signature มันคือแบรนด์ของ Costco เองนี่แหละครับ แต่มันไม่ใช่แค่สินค้า House Brand ทั่วไปนะ มันคืออาวุธลับเลยก็ว่าได้ครับ เพราะของเขาคุณภาพดี ราคาถูกกับแบรนด์ดังๆ แถมยังทำกำไรให้บริษัทได้ดีกว่าด้วย คนก็เลยยิ่งติดใจ Costco เข้าไปใหญ่ เครื่องยนต์ตัวที่ 2 ก็คือการขยายสาขาไปทั่วโลกครับ ดูแผนของปี 2024 สิครับ แน่นอนว่าในอเมริกายังเปิดเยอะสุด แต่ที่น่าสนใจคือเขาเริ่มบุกหนักในเอเชียแล้วทั้งจีน ญี่ปุ่น เกาหลี แสดงว่าเขามองเห็นโอกาสการเติบโตนอกบ้านตัวเองชัดเจนเลย และเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายครับ e-commerce ดูข้อมูลนี้สิครับ น่าสนใจมาก คือยอดขายรวมทั้งบริษัทโต 5%ก็ว่าดีแล้วนะ แต่ยอดขายออนไลน์โตไป 16%โอ้โห คือมันโตเร็วกว่ายอดขายปกติเกิน 3 เท่าเลยนะเนี่ย มันบอกเราชัดๆเลยครับว่า Costco เอาจริงเอาจังกับโลกดิจิทัลมาก และนี่แหละคืออนาคตของเขา โอเค ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ในโลกธุรกิจเนี่ยมันไม่มีอะไรที่สวยงาม 100%หรอกครับ แน่นอนว่า Costco เองก็มีความเสี่ยงที่ต้องเจอเหมือนกัน ซึ่งในรายงานเขาก็บอกไว้ชัดเจนเลยว่ามีอะไรที่ต้องคอยระวังบ้าง อย่างแรกเลย ความปลอดภัยไซเบอร์ครับ พอเป็นบริษัทใหญ่มีข้อมูลลูกค้าเป็น 10 10 ล้านคนแบบนี้ ก็ตกเป็นเป้าของแฮกเกอร์ได้ง่ายเลยครับ เรื่องนี้เป็นความเสี่ยงที่เขากังวลมากๆเลย ต่อมาคือเรื่องของ supply chain หรือการขนส่งสินค้านั่นแหละครับ คือธุรกิจค้าปลีกเนี่ยหัวใจมันคือการเอาของจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งให้ได้ ถ้าเกิดการขนส่งมันสะดุดขึ้นมา ของไม่มีขายในร้าน อันนี้กระทบกับยอดขายและความเชื่อมั่นของลูกค้าเต็มๆเลย แล้วพอขยายไปต่างประเทศเยอะๆ ใช่ไหมครับ ก็ต้องเจอกับเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน คือค่าเงินมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ถ้าเกิดจังหวะไม่ดีขึ้นมา มันก็อาจจะมากระทบกับกำไรโดยรวมของบริษัทได้เหมือนกัน ส่วนความเสี่ยงข้อสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจมากครับ มันคือความเสี่ยงที่มาจากจุดแข็งที่สุดของตัวเอง นั่นก็คือแบรนด์ Kirkland Signature นั่นแหละครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าวันหนึ่งคนเริ่มรู้สึกว่าของ Kirkland เดี๋ยวนี้คุณภาพไม่ดีเหมือนเดิมแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ความเชื่อมั่นที่ลูกค้ามีต่อแบรนด์นี้มันสำคัญมาก ถ้ามันหายไปก็กระทบธุรกิจทั้งระบบเลย เอาละครับ เราเจาะลึกกันมาทุกซอกทุกมุมแล้วทั้งจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส แล้วก็ความเสี่ยง ก็มาถึงคำถามสุดท้ายกันครับ ถ้าถามว่าโมเดลของ Costco ไร้เทียมทานจริงไหม ก็ต้องบอกว่ามันทรงพลังมาก ๆ ครับ คือเป็นโมเดลที่คิดมาอย่างดี สร้างจากความภักดีของลูกค้าล้วนๆ แถมยังมีแผนการเติบโตที่ชัดเจนอีก แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีจุดอ่อน หรือไม่มีความเสี่ยงซะทีเดียว อย่างที่เราได้ดูกันไป และนี่ก็คือทั้งหมดของการถอดรหัส Costco จากรายงานประจำปี 2022 นะครับ หวังว่าน่าจะได้เห็นภาพรวมของธุรกิจนี้กันมากขึ้นนะ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ ครั้งหน้าอยากให้เรามาเจาะลึกหุ้นตัวไหนบริษัทอะไรกันต่อดีครับ ลองแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ